สวัสดีค่ะ มาเจอกับเกลนะคะ กับเกม Fc mobile เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ พอดีว่าแต้มต่อเวลาพิเศษของเกลจะหมดลงแล้วนะคะ นี่นะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งสุดท้ายนะคะ เกลตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาแลกต่อเวลาพิเศษด้วยนะคะ ก็เมื่อวานอีกเครื่องหนึ่งแลก สี่หมื่น ไปแล้วนะคะ เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโทเค็นศูนย์สองอ่ะ ก็จะหมดลงแล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นเอง อาจจะมีโทเค็นศูนย์สามมาใหม่หรือเปล่า อันนี้เกลไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวก็ไว้รอชมกิจกรรมใหม่เนาะ ส่วนตอนนี้เกลมียอดโทเค็นต่อเวลาพิเศษศูนย์สอง มียอดอยู่ หนึ่งหมื่น นะคะ ซึ่ง หนึ่งหมื่น เนี่ย เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสาม อ่ะ ถ้าเกลได้นะคะ ก็คือขายได้ เอาไปขายได้เป็นเงิน แลกเป็นเงินได้ แต่ถ้า หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ย คือขายไม่ได้ แต่นักเตะก็จะ โอ วี อาร์ สูง แต่เกลไม่เคยได้เลยนะ เอาจริงๆ เกลไม่เคยได้ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะ เกลจะได้แค่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสาม นะคะ เกลก็จะเอาไปขาย ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย แบบ หนึ่งหมื่น แต้มนะคะ วันนี้สุดท้ายแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่ากิจกรรมใหม่คืออะไรนะคะ เป็นโทเค็นแบบไหนก็อยากรู้เหมือนกัน มา เดี๋ยวเกลเริ่มสุ่มเลยแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดเลย แล้วก็กดใช่ เรียบร้อย ลุ้นลุ้น เนี่ยไม่เคยได้ดิบได้ดีเลย เอาจริงๆทุกคนเห็นปะ ได้ หนึ่งร้อย แอล บี นี่คือสูงสุดแล้วนะ แต่คือเอาไปขายได้แค่นั้นเอง เกลไปขายเลยแล้วกัน นี่เกลไปขาย เกลอยากรู้ว่าราคาขายได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้ต่ำมากเลยอะ สิบหกล้าน โอ้ my god น้อยมาก เดี๋ยวเกลไปแลกเปลี่ยนเลยละกัน แลกเปลี่ยนเหรียญ ถูกมาก คือถูกจริงๆนะคะ ต้องแลกเปลี่ยนอันนี้ จะได้ สิบห้า ล้านเต็มนะคะ จะได้แบบไม่เสียภาษี เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราไปขายอ่ะ มันไม่ได้ สิบหกล้านห้าแสนหรอก มันจะได้ สิบสอง ล้าน สิบสาม ล้านประมาณนั้นนะคะ นี่ยอดเงินเกลก็เกือบ สี่พัน ล้านแล้วทุกคน อีกนิดนึง อีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเกลมาทำกิจกรรมอะไรดีนะ ติ๊กตอก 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 อ่า ไอคอนดีกว่า เกลว่าไอคอนก็สนุกดีนะคะ แฟ้มหมายเลขสอง แฟ้มหมายเลขสาม เป้าหมายรางวัล ห้าร้อยเพชร เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมหาเพชรหาพลอยกันดีกว่านะคะ นี่ ปึ้ง โอ๊ย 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 อุ้ย อืม ไม่เข้าแล้วอะ ยากจัง ยังไม่เข้าเลยอะ อ้าว เข้าแล้วเรียบร้อย หนึ่งลูก ไปอีก ไปอีก เอ้า โอ๊ย ไปอีก ไปอีก ยิง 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 อ่า เรียบร้อย เข้าแล้ว ไปต่อ ไปต่อนะคะ เคลียร์ทิ้งไปเลย จบ เอออกเลย ชนะอยู่ดี อ่า มาต่อนะคะ อุ้ย เริ่มยากขึ้น เริ่มยากขึ้น อ้าว เข้าแล้วนะคะ เข้าอย่างไว เกลก็หาเพชรหาพลอยไปเรื่อยนะคะ ไปต่อไปต่อ อืม อีกลูกเดียว ขออีกหนึ่งลูกเถอะ จะได้ชนะ เอาแล้วไม่นะ ไม่ ไม่นะ สกัดก่อน อืม เรียบร้อยชนะแล้ว สามสองแล้ว อ้าว ออกเตะออกไปเลย นี่ไง เรียบร้อย เข้าไปแล้ว ชนะแล้วเรียบร้อยนะคะ สี่สอง เย่ อ่ะ ต่อนะคะ นี่เล่นอีกสอง ลุยเลย ลุยเลย ไปต่อ ใกล้ครบบทแล้ว อันนี้มีแต้มมาให้สามหนึ่งดีจังเลย ไปไปไป ยิง เย่ อ้าว เข้าเรียบร้อยแล้ว ชนะแบบชุยชุยชิวชิว
สลิวสลิว
ไป เย่ หมดเวลาเวลาหมด มาใกล้ทำภารกิจครบแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรม ก็จะได้รับเพชรแล้ว นี่นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้าย ไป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 อ้าว ครึ่งเวลา นี่ อ้าว เข้าแล้วเรียบร้อย สามสองแล้ว เย่ สี่สอง ชิวๆสบายๆ ชนะเหลือล้น เพราะมันง่ายมาก โอ วี อาร์ อีกฝั่งหนึ่งแค่ แปดสิบห้า เคลียร์ จบ เย่ เรียบร้อย อ้าว ใกล้หมดเวลาแล้ว อ้าว ครบแล้วนะคะ กิจกรรมของเกล เดี๋ยวไปรับเพชรดีกว่า แต้มนักสืบ น่ารักปุกปิก นี่ รับเพชร ห้าร้อย เพชรนะคะ ก็สำเร็จแล้วกิจกรรมของเกล ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาลุ้นมาแลก ลุ้นแลกต่อเวลาพิเศษกัน มาดูกิจกรรมที่เกลทำสนุกๆนะคะ ก็คนคนนี้เล่นไม่ค่อยเป็น เล่นไม่ค่อยเก่งก็อย่าว่ากันนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย
บ๊ายบาย